กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงสิไปบ้านโพไซ เมืองอาจสะพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิไปหาน้องหมิวเพิ่นนั่นแหละที่พี่น้อง ที่เพิ่นลิ้นหัวใจรั่วหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้บ่าวเตียงจำนวนหนึ่ง บ่าวเตียงซื้อข้าวแล้วก็ซื้อพวกหมี่พวกไข่แล้วก็ปลากระป๋องไปให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงกะออกเดินทางไปเมืองอาจสะพรพี่น้อง แล้วก็สิไปกับทีมงาน เอื้อยบุญก็สิไปนำ แล้วก็มีอันหมู่บ่าวเตียงผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นเปิดช่องใหม่คือบ่าวจัน channel พี่น้องเอ้ย ไปนำให้เพิ่นเป็นจิตอาสาไปยกกระสอบข้าวหั้นแหละ มื้อนี้ก็พี่น้อง สิเข้าไปทางบ้านสาวเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิไปทางนั้นพี่น้อง เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ออกเดินทางไปนำกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็มานำกันสองคันเลย <laughs> เพราะว่าบ่าวเตียงเอารถ ซื้อรถจักรมาให้น้องเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้อันน้องเพิ่นเนาะ สิไปบ้านสาวเมืองเลยหั้นแหละมื้อนี้ เพราะว่ามันอยู่เมืองเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าอยู่คนละบ้านเนาะ เฮาก็สิเลยไปเลย เพราะว่าได้เข้ามาทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาสี่คนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิมีไผแน่เนาะพี่น้อง อันเด้ทีมงานเฮา คือเอื้อยบุญบรรณากับอันอ้ายทองมี แล้วก็บ่าวจัน channel เนาะพี่น้อง หมู่บ่าวเตียงหั้นแหละ
สบายดีนะพี่น้อง
เพิ่นเปิดช่องใหม่ ก็คือเป็นทีมงานบ่าวเตียงหั้นแหละ หมู่บ่าวเตียงเนาะ ฝากช่องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเตียงสิขึ้นช่องไว้ให้เนาะ เพิ่นก็มานำกันมื้อนี้ นี่ไปคุยนำแม่กับลูกเพิ่นกันเลยพี่น้อง สบายดีน้องหล้า สบายดี สบายดี เป็นหยังคือนั่งอยู่ลุ่ม เป็นจั่งใดไข้อยู่บ่อาการ
คือเก่า
คือเก่า คือหน้าขาวเป็นแว่นอยู่ซะ คิดว่าไข้ได้ซะดอก
คือเก่า
ยังกินยาอยู่บ่
กินนั่นนะยากินกันนี่เด้ลูกยากินตลอดเลยยา
เอาลงมาเบิ่งดูหาแม่
ตัวนี้มันหมดแล้วตัวนี้
เมื่อเรามาเพิ่นเอาสมัยพุ่น
เอามาขึ้นเอาเบิ่งดูล่ะ
ละ กินยาตลอด บ้านชื่อนี่ก็ไปซื้อยา
ไปซื้ออยู่ไส
แต่เมื่อว่าละสั่งเขาเอามา ยา
เท่าไรแม่เอาเทื่อหนึ่ง
สุดนี่ละเงินลูกหั่นละแสน
เงินเฮาเอาให้หั่น
ห้า ไปซื้อยาให้ลูกปรับลูกมือเอ้ย
โดย
คันลูกไม่ได้เงินลูกซอยมื้อนั้นจะโอ้ยแต่ละขมัง มื้อมาล่มมาล่มแล้วลูกใดมีแต่น้ำลายเฮยเยย จนจะมืดมอยๆ
แบบเอาบ่ได้ก็คือแบบ คิดจนใจหายพุ่นแหล้วเนาะเขาสิเว้าง่ายๆก็
ใจหาย ยาไอ้ลูกเอ้ย ขอยา
เบิ่งหาแม่ เพิ่นส่งมาแต่เวียงพู้นบ่
มาแต่เวียงพู้น
หรือว่าจั่ง เพิ่นส่งมาให้ทางใดแม่
โรงหมอ103
อ๋อโดย ทั้งเบิดนี่เท่าใดนะแม่
150,000
150,000โอ้กินได้หึงอยู่บ่
จังหวะแล้วลูก
บ่แต่เก่าแม่อันมันกินแบบใดอันนี้นะกินเทื่อละจักเม็ดหรือจั่งใด
กับ ตัวเป็นตัวนี้กินก่อนอาหาร และตัวนี้ กับตัวนี้นะกินหลังอาหารสามอย่าง
มันมีจักเม็ดในกล่องอะ
ในกล่องนี้ก็
เชื่อใจเองนะ
14
14อันว่ากินมื้อละเทื่อบ่ทั้งเบิดนี่
เช้าเม็ดหนึ่งแลงเม็ดหนึ่ง
เอ้าก็มันบ่ได้หึงมีเท่านี้อันนี้
แม่น
อ๋อ
ยังหมดเลยยังเท่านี้แหละลูก
ในชินูเราก็บ่มีบ่ในแขงนำหมู่นี้นำ
ชิโน่ก็ได้แหละ
ได้มีอยู่บ่ โอ
คลินิก้แล้วโรคหัวใจเอาได้หมด
อย่าว่า หรือว่าสิไปเอาตะเวียงผมก็เต็มที่แล้วเพิ่นสิฝากมาให้
ก็เลยไปเอาแล้วสั่งมา
หาก็ลองกินเบิ่งหาก็ได้เดือนปลาย
อันนี้บ่อันแต่เก่าน้องกินอันใดซะ
มันมีเป็นแผ่นน้อยๆแต่ก่อนแผ่นหนึ่ง15,000ซื้อได้แถวๆบ้าน
อ๋อแต่ว่าอันนี้สิดีกว่าบ่ หรือว่าแนวใด
เขาว่าอันนั้นมันแพ้เลือดยาแห้ง
แพ้เลือดอ๋อ
แม่ละให้ลูกกินยาต่อบ้านเฮาซื้อบ้านเฮาแล้วได้แผ่น15,000แต่ขาดเลือดกันย้อนยาตอนนั้นรวย
อ๋อ
แต่เพิ่นตามแพทย์ทางหมอเพิ่นว่า ไปกินตัวนี้อีก
ตัวนั้นมันแพ้เลือด
แพ้เลือด
ก็เลยมันสาเหตุที่ว่าให้น้องเพิ่นขาดเลือดไปพร้อมนั่นคือตัวนั้น อ๋อแล้วแม่หาก็มาเปลี่ยนบ่ตอนนี้น่ะ
หาก็มาเปลี่ยนนี่
โอ้เปลี่ยนได้แต่หึงเลย
หาก็ได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียว อ๋อแต่ว่าก็บ่ได้ขาดเลือดบ่ตั้งแต่เปลี่ยนนั้นมา ขาดอยู่บ่
จักยังไม่ได้ไปโกดเลยเลยเขายังไปโกดแม่ไม่ได้เงินไม่ได้คำละอยู่
บ่ได้ไปกวดเลย
อ่ะมันแล้วมันก็บ่ได้มีอาการจั่งใดบ่หรือว่าพอมันถ้ามันขาดนี่มันอยู่บ่ได้เลยเดะถ้าคนขาดเลือดแรงๆหั้นนะ
พอมาถ้าเราได้ พอถ้าเราได้
มันเมื่อยลงแบบบ่อยๆเลยหั้นน่ะ
แบบมันมือเป็นเวลาเป็นบางช่วง
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเมื่อยอยู่บ่
ธรรมดาบางมือก็ธรรมดาอยู่เลยบางเทื่อก็เมื่อย
เออ
มือมาคันว่าอย่าหายขึ้นมาอย่าหายแล้วก็บ่พอหายก็หายบ่พอพิษก็พิษ
อื
มันเป็นอันนั้นเลย
ม โดย และอันหมอเพิ่นแนะนำน่ะเพิ่นให้กินหยังแหน่แม่แนวบำรุงหรือว่าแนวมันแนวทางที่แบบ แนวกินหั้นน่ะเว้าง่ายซะแนวกิน
แล้วเพิ่นว่ากินยาหมดอันนี้แหละเฮาตั้งโตเองโดยตนเอง
ตั้งตัวโดยตนเอง
จะติตัวเองหั่นแหละ
คือว่าบ่ต้องกินยาแล้ว
บ่ต้องกินยาคันว่าได้คันว่าบ่ได้แล้วสิกลับไปกินยาใหม่อีก
อ๋อคือให้ลองเบิ่ง
ให้ลองเบิ่งซื่อ
ให้ลองเบิ่งว่าสิอยู่ได้หรือบ่โดยบ่ต้องกินยานี่บ่ อ๋อ โดยแต่ว่าตอนนี้หั้นยังบ่รู้ยังบ่ได้ปะเนาะ
ยังบ่ได้ปะ
กินอยู่คุมื้อ
กินอยู่คุมื้อเช้าแลง
อา
แต่ใช้อยู่น้ำยานะบอกไปมากะหมดกระโต
อ๋อ เคยลองเบิ่งอยู่ว่าแบบมื้อหนึ่งแล้วบ่กินจั่งซี้นะ ลองบ่
บางเทื่อมันลืมกับเปะมี
เออ ก็ได้อยู่บ่อยู่ได้อยู่บ่
กับมันอย่าหายมาเรื่องต่างๆอะไร
อือฮึก็อยากให้ อ๋อ แต่ว่าได้กินก็คือไคแน่เนาะ
เออโดยเลย
ยาอารมณ์ดีอยู่เด้
เราใช้อยู่น้ำยา
<laughs> โย่ บ่ได้กินแล้วอารมณ์ดีว่ะบ่ได้กินแล้วอยากให้ โอ้
แต่ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นเนาะหกหมอเพิ่นว่าเพิ่นยกหัวใจออกแม่แล้วมันทก
อือๆๆๆ
แล้วยกบ่ได้เลย
ยกหัวใจออกสิเอาหัวใจไผมาใส่บัด
บ่จัก
เอ้า
เพราะว่าเขาแนะนำให้ผ่าตัดเด้
อื
เขาแนะนำให้แม่ในพาลูกนี่ไปผ่าตัดแม่ไม่ได้เงินไม่ได้คำหนึ่งเราไม่ได้เงินสองมาแล้วยกหัวใจ
ม
มันสิไปตายสิบ่ค้น
โอ เนาะเว้าอันใดก็ได้ โอ๊ย
แต่ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นล่ะแนะนำในนี้นี่คุมื้อนี่ก็ทางโรงหมอเพิ่นล่ะโทรมาเรื่อย แล้วเฮิมไปผ่าตัด
ผ่าตัดน่ะไปผ่าตัดอยู่เวียงพู้นบ่
จุพุ่นแหละ
ป๊า
แม่ไม่มีเงินจะกี่
มันใช้เงินเท่าใดเพิ่นเว้าหาไปผ่าตัดหะ
โยบ่จักเลยแหละลูก
เพิ่นบ่ได้บอกว่าใช้เงิน
เพิ่นบ่บอกเท่านั้นเท่านี้ไม่บอกเลย
อื ม
ที่ว่าแนะนำให้แม่เนี่ยไปเอาใบน้ำชงน้ำเมืองนี่แหละกับไปชงแขงชงหึนพุ่นเลยว่า แม่เราไม่ได้เงินแล้วอยู่นี่แหละ
แต่ว่าอันถ้าเพิ่นเว้าหั้นถ้าได้ผ่าตัดน่ะมันเซาบ่เพิ่นว่ามันสิเซาหรือจั่งใด
ก็บ่เพราะว่าตอนเราลงล้มตอนนั้นเนาะเพิ่นว่าคันผ่าตัดแล้วบ่ได้มีความเสี่ยงเพราะว่าเราแข็งแรงบ่พอเด้
อืม อืมร่างกายบ่แข็งแรง
แม่น
แสดงว่าผ่าตัดนี่ก็ยังบ่มั่นใจ 100% ว่าสิเซา 100% แม่นบ่ โอ้ยเสี่ยงเด้อกว่าซะเว้าแบบนี้เนาะ
เสี่ยงเป็นเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างว่าแม่ละคิดฮอดลูกละปะในเรื่องก็ยากินยาลองเบิ่ง
ก็กินไปหั้นแหละกินยาเนี่ยก็พังไปหั้นแหละหาสมุนพอกสมุนไพรกินไปนำหั้นแหละ โอ้เพราะว่า บ่เตียงก็บ่มีความรู้ปานใดเนาะพี่น้องสิแนะนำเพิ่นก็ได้ จัก ลิ้นหัวใจรั่วเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่น ผู้เพิ่นรู้เพิ่นเชี่ยวชาญเพิ่นก็แนะนำมาเพิ่นบอกว่า มันคล้ายๆว่ามันคือหมากปุ้งเฮานี่เนาะ เพิ่นบอกหั้นนะหมากปุ้งแล้วบ่ถึกแทงหั้นนะแทงแล้วมันออกหัวออกมาซั่นเพิ่นว่านะ แล้วมันก็แวบ แล้วมันแวบแล้วก็ แบบว่าพอกินยาทุเลาหั้นแหละก็สิเว้าง่ายๆก็ได้ มันแบบว่ามันบ่คือเก่าแล้วหั้นนะ แต่เพิ่นหมอเพิ่นหั้นแนะนำให้ยกหัวใจว่าติ
โดย
โอ้ ยกหัวใจไปเอาหัวใจไปมาใส่
ก็เพิ่นทางเพิ่นแพทย์หมอเว้าเสียเพิ่นชุดโรคสิทธิเพิ่นเนาะ ทางเพิ่นเพิ่นร่ำเพิ่นรวยละ3 ปียกเทื่อนึง3 ปียกเทื่อนึง
โอ้ใช้หัวใจเทียมบ่คันฟังเว้านี่
ใช้หัวใจเทียมละ3 ปีแล้วเพิ่นเฮายก3 ปีแล้วยกแม่นั้นยังแต่แค่กระหน่วยตา
แม่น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 
เดี๋ยวบ่จักแนวเอ็ด เดี๋ยวจะนั่งเผากันมึกลุมึกแห้งกับบางเทื่อมันล้มลงแห้ง อยู่สิแบบมามันนั่งอยู่นี่หมู่มาดับทางหลังก็มันเป็นมันล้มลงแล้วได มันมีหูมือคนแล้วแม่ไปใส่กับบ่ปะเห็นหมู่เห็นครูมาเชื่อบางเทื่อผู้คนบางคนบ่จักว่าเขาอยากดาบ เขาจะห้องหมดกระทั่งจนมันแห้งมันล้มตึงรถ มันแบบมันตกใจแล้วนะ
อ๋อเพราะว่าบางคนมันก็เราก็เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะ
โดย
เอาห้องแซงเฮงก็บ่ได้ได้บ่นี่นะ
บ่ได้เลยลูกแม่บ่เคยห้องแห้งเอ้ยน้องแคมนำนี่ก็ไม่เคยห้องแห้งเนาะ เพราะว่ามันห้องซื่อมันแห้งมันแบบมันสลบ
อ๋อถ้าแบบเจอหยังที่แบบตื่นๆตกใจนี่ก็แบบ
มันตกใจ
ไปเลย
ไปเลย
โอ้ โดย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  บัดค่ำมานอน นอนดูจังซี่ลางเทื่อหิมศอกหิมทางมันรถมีบ่รถเสียงดอกเสียงดังปอดๆรถจักรหั้นน่ะลางเทื่อมา
มีแล้วบางคันก็มี
มันก็บ่ได้เป็นหยังบ่
บ่ได้เป็นหยังเพราะมันดังมาแต่ไกลเด้
คือแนมจะให้มาปึ้งเอาบัดเดียวสิบ่
โดย
โอ้
ดังมาแต่ไกลแล้วได้
โอ้
แบบว่าเฮาเลี้ยวเสือหมู่เฮาเลี้ยวหน้าเสือหมู่หมู่ห้องเสือเฮาแห้งก็ได้เขามาเป็นหน้าเสือแบบทางหลังน่ะบ่ได้
แบบว่าแบบจวดเอาหั่นนะเนาะ
แบบจวดเอามันแห้งแล้วบ่ได้
เออๆๆคล้ายๆว่า ดังก็พอได้อยู่คะแนนจะเฮ็ดให้ตกใจเว้าง่ายๆซะ
คันตกใจแล้วมันแล้วลูก
ไปเลยบ่จังซี่ก็นั่งอยู่ซี่ก็ตกใจปึ๊บนี่ไปเลยบ่นี่ ล้มเลยบ่
บางตกใจแห้งก็มันล้มเลยบางเทื่อก็มันเส้นทดๆเทื่อนึงไปนะแม่น่ะไปหาขี้ซี่ลูก แม่มาเอาไม้แบะไม้ขี้ซี่ไปทังใส่กกไม้จิกเถอะ จะเถิงผู้แล้วมันดีนมันจนไห้
อ๋อ
ห้องกากมันแห้งไห้จนไห้เส้นทดๆแม่ก็ขมั่ง ทีนี้ไปหาขี้จอกขี้ซี่ก็แม่ไม่ถือไปยานมันดีน แม่ไปผู้เดียว
แล้วไปล้มอยู่โคกอยู่เคกมันแฮงแฮงแน่เนาะสิไปเฮ็ดแนวใดอันนี้เนาะ
แทงเขามา ข่อยแบะไม้แบะไม้ไปแบะไม้ยาวเนาะมันแดกชุกงมันยิกกระเทิงพุ่น
อ๋อ
มันก็ตัวว่าพี่หลอกหรือจักนี่เลยว่าห้องกะกากจนเส้นทดมาเชื่อแม่แต่พี่โลโลโลแม่ก่อนเอาคอยไปจนเส้น
โดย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  แล้วเฮ็ดได้อันที่ล้มจุดนั้นน่ะมันจังคืนมาจังนั้น
ไปห้องมืออยู่ห้องหมอ3 ชั่วโมง
ไปโรงหมอ แล้วแม่เอามาได้นี่ไปนำคนบ่
เขาแม่ฮักมัน
อื
เขาไปอยู่น้ำเขาได้ทิศปลายไปได้เฮิงเนาะพอดีเป็นเขากับเบิ้งจบเจอเขากับโป้เฮอจบเจอเลย
ม อื
ก็ได้ย้อนเขาลูกข่อยจะขึ้นมาคันสมมติว่าอยู่บ้านนอกคือข่อยคู่มือนี่แล้วละได้เลย
ม อ๋อ
แม่ได้ทิ่มลูกแล้ว ในอยู่น้ำเขาบุญแต่เขาเบิ้งเงินเขาหมดเขาเน้นได้ทิศปลายซื่อ ปั๊บเป็นแล้วก็ เอาห้องหมอเอาตัวห้องหมอเขา
สิแหละความเป็นความตายเนาะ มันแบบมันบ่ฮู้อีหลีแหละเบิ่งภายนอกสิ
เอาเบิ้งภายนอกภายเห็นก็งามผู้สาว
เออ เออ เออคือแบบบ่ได้เป็นหยังคือปกติ
ภายเห็นก็เยอะๆเพื่ออย่าห้องใช้ แต่มันทางในมันค่ะ
อืมไผสิคิดว่าอยู่ๆคือแบบเจอเว้าแรงๆแล้วก็ล้มตึงโลดแบบ
ซ้ำ แบบ ทางแพทย์หมอเพิ่นแนะนำแล้วมีเฮอให้บ่เฮอให้มันมีเฮอให้กับห้องแห้งกับบ่เฮอห้องแต่ว่าเป็นนาใส่ห้องแห้งก็ได้นะ
มันเบิ่งกันแต่ภายนอกบ่ได้ อืม
แต่ทางหลังน่ะมันแบบว่าแหะชื่อว่าห้องแห้งกระทึบกระทังแล้วบ่ให้เฮ็ด
อื
บางเทื่อมันสิลงแห้งแล้วสิไปเลย
ม อืมๆ
ทางหมอเพิ่นแนะนำมา
ต้องคอยเว้าคอยจาเนาะ
ก็เว้าก็จ๋า
โอ้ยจักปีนะน้องหมิวอายุจักปีนะ
16
16 ปีเออกำลังเป็นสาว โอ้ยเพิ่นมาเป็นแบบนี้เนาะหากะเป็นพร้อมเนาะแม่เนาะ
หากระเบ็นนี่
เป็นบางอายุจักปีนะ
13 สิเข้า14
13 14 อ๋อ
แต่เก่าแม่บ่รู้สึกเนาะใน 4-5 ปีขึ้นหลัง มันหายมีแต่หายกับหายคันจะหายแล้วก็หายเอาโลดบ่จังหน้าจังหลังแล้วแม่บ่รู้สึกคิดว่ามันเป็นคนขี้หาย
อ๋อ อ๋อ เออคำสิเว้า
กระเท่ามันเห็นมันล้มลงมาบาดนี้ไปสืบแพทย์หมอว่าโรคหัวใจผิวหัวใจ
อ๋อ
บานหัวใจมัดมีแน่นเขาว่า
คำสิเว้าแล้วก็มันผิดสังเกตมาแต่เหิงแล้วแหละแต่ว่าเราหั้นบ่ได้ไปหาหมอเนาะแล้วก็บ่จักพร้อม
บ่รู้จักแม่บ่รู้จักบ่หาแพทย์หาหมอ
บ่จักว่ามันสิเป็นแบบนี้หั้นน่ะ เออก็บ่ติเลาแหละพี่น้อง อืม มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินกับหน่อไม้
กินกับหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
หน่อไม้เจ้าบ่ไปหา
แม่ไปหักเอาในโหยนี่
โอ
ต้นไม้ซ้องโดง
นี่บ่ในกระยังนี่แล้วให้พ่นบลูอยู่มันยังซะ
หน่อไม้น่ะก็ยังบ่ทันได้ตก
อืมมันคือหยังแม่นี่
ข้าวไม้แม่นี่กินน่ะนะ
กินเจ้าก็กินทำไม
ห่อนท้อง
มันเป็นหยังอะน่ะ
กระเพาะ
เป็นกระเพาะอ้าว
เป็นกระเพาะแล้วแม่ละต้มกินทำไมอันนี้
อืม โดยโดยโดยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งอยู่เบิ่งเซาเพิ่นก็ อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหน่อไม้ถงไว้บ่นี่น่ะ
เฮ็ดหน่อไม้ทง
เฮ็ดหน่อไม้ไว้กินยามแลงบ่
มากินยามแลง
หน่อไม้หยังแม่
หน่อไม้ไหลเด้ลูก
เออหน่อไม้ไร่ โดย นี่แหละพี่น้องเนาะ น้ำเนิ่มแล้วใช้แล้วก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บัดน้ำแม่ไปเอาไสนะ
โอ้ แต่โคกพุ้น น้ำสร้างเขาเจาะหน่อยหนึ่งว่าซั่น อยากกิน เจาะกินยามนี้ ยามแล้งแล้วบ่ได้เลย
เอา ยามแล้งแม่ไปเอาไสซะ
ไปเอานำเด้ ก๊อกเขาผู้นั้นแหละ
อ๋อ ไปขอยุ่มเอา
เออ โยมเอานำเขา
อ๋อ ไปขอในอันเถียงข้างๆ นี่บ่
เถียงข้างๆ นั่นแหละแม่ไปเอา
โดย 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 นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็ได้ นี่ฟืนเราหามาไว้ อันนี้อันเถียง อันนี้แม่เฮ็ดเองใช่บ่ เจ้าบ่
แม่เฮ็ดเองลูก
โอ้ เฮ็ดกับไผนะ เฮ็ดผู้เดียวหรือว่ามีผู้เฮ็ดช่วย
ผู้เดียว อันนั้นก็เอาทางนั้นนะ หากระปุพังละออกมา ก็ออกทางนั้นพุ้น ยัง
แม่ไปหามาเองเบิดบ่ ไม้ตอกขอกตานี่นะ
หามาตัดมา ไม้ติ้ว
โอ้ อันนี้ก็เครือเนาะพี่น้องนี่ เอาเครือมัด เครือมัดไว้ <laughs> หญ้านี่ได้เจ้าไปเอามาใช่แสน
หญ้านี่นะ
แม่น
นั้นรถแต่เฮือนเขาแล้วแม่ขอเอา ปีกายนี่นะ
เขาออกแต่เฮือนเขา แล้วเจ้าไปขอเอา
แม่มุงเฟือง แล้วเขารถถิ่ม เขามุงสังกะสี แล้วขออันเอิ้นน้องแล้วเขา
อันนี้ได้ใช่ไหม เจ้าเฮ็ดเอาเองบ่
มีขอของเขาหมด
อันนี้ก็ขอเอาอีก
เขาม้างถิ่มแล้วเขาเสริมพลานไม้แล้วแม่ขอเอาเลย
โอ้ อันนี้เสาเลยใช่
เสาก็
เสาก็ขอ
เขา แต่เก่าเขา
ขอคือกัน
เออ
โอ้
เสานี่ก็เสาแต่เก่าเขาเนาะ นี่นะแม่เก็บใส่
แสดงว่ามีแต่เก็บแต่ขอมาเบิดทั้งเบิดนี่เนาะ
มีแต่ขอแม่นี่นะ ทางปูนก็เก็บเอา
โอ้
หากระตังหวานนี่ละอย่าเก็บมันน่ะ เป่าฉมังอะไรอย่ามุง
เจ้า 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 อันนี้ก็บ่เตียงมาแต่ก่อนเพิ่นทันได้แอ้มเนาะพี่น้อง บัดนี้มาก็แอ้มเลย กระเป๋า กระสอบปูนบ่
สอบปูน
กระเป๋าสอบซีมังพี่น้อง เจ้าไปเอามาใส่นี่
อันนี้เอาโรงงานนี่เด้ มาเขากอยปูน
อ๋อ อยู่นี่ ไปขอในโรงงานเพิ่นฮะ เพิ่นให้บ่ โอ้ เนาะพี่น้อง
นี่ไปเก็บชาวบ้าน
พอได้แอ้มอยู่
ทางนั้นอีก สั่นได้บัดปะนั่นนี่
มันก็บ่ค่อยมีความมั่นคงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลมมาแฮงๆ เนี่ยมีโอกาสยกไปเลยนี่พี่น้องเอ้ย แต่แบบว่าพายุเข้านี่หั่นนะ โอ้ ข้าวน้ำแม่กินเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่บ่
ยังน้อยหนึ่งหั่นนะ
ยังน้อยหนึ่ง อยู่ไส เอามาเบิ่งดูฮะ
ไปเวลา
ใช้น้อยหนึ่ง ชี้เบิ่งดู เออ บ่เป็นหยังก็ได้ ขึ้นไปเดี๋ยวก็ พอ บ่ต้องขึ้น บ่ต้องขึ้น <laughs> เที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันล้มตึงไปแฮงอีกแล้ว <laughs> เป็นเวรอีกแล้ว <laughs> เออ เอามันเมื่อยเนาะ หัวใจมันมีสิทธิ์เมื่อยง่ายเด้ โอเคแล้วซะ เดี๋ยวเฮา มื้อนี้เฮาซื้อข้าวมาให้ เดี๋ยวเฮาไปยกข้าวมาให้กันเด้อ
โดย
โดย โดย โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเตียงก็สิยกข้าวไปให้ลาวก่อนพี่น้อง อยู่เทิงพุ้นแหละ มาครับ ครับ ขึ้นเทิงแล้วบ่แม่
โดย
เทิงแล้วเนาะ มา หนึ่ง สอง yes เออ แม่น ไปให้แล้วบ่ ข้าวนี่ก็เอาไปอีกให้เราสอบหนึ่งก็ มา มา บ่
สองคน
ขึ้นหลายเถียงน้อยแล้วบ่ฮักว่ามา หนึ่ง สอง yes โอ้ เจ้า โอ้ย เป็นโทษแล้ว เฮือนหักเนาะ ยกมาเบิดโลดเฒ่า แม่น มา เรียบร้อย โอเคเนาะพี่น้อง บัดนี้บ่าวเตียงก็ได้เอาข้าวมาให้ลาวสองกระสอบพี่น้อง แล้วก็มีสองแก๊ส ไข่แต้หนึ่ง แล้วก็ปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็สบู่ แล้วก็โอวัลตินเนาะ พอได้มาให้น้องเพิ่นต้มกินพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็บ่าวเตียงเอาเครื่องเอาของขึ้นให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิให้แม่เพิ่นขอบบุญขอบคุณหั้นแหละ หรือว่าอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยเด้อ เพิ่นบ่ให้ออกชื่อ เพิ่นก็ฝากเงินมาให้บ่าวเตียงซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้แม่อวยพรให้เพิ่นแหน่แม่ เว้าซะนี่เด้อ
คุณขอบมกขอบใจตั้งแต่นี้ มกขอบใจให้อยู่ดีมีแฮง ผู้ใหญ่ใจดี แต่กินย้อนและเดี๋ยวนี้จ้ะ ให้อยู่ดีมีแฮง
โดย สาธุ เอา สาธุเนาะ
มันเฮายืนต่อไป
โดย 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 กินได้เฮิงอยู่บ่ข้าวสองสอบนี่แม่
โอ้ ก็เฮิงแล้วลูก ฮอดเดือนปลายพู้นแหละ
โดย โดย อ่ะ ก็ยังซอยได้เดือนปลายเนาะ
โดย
ก็ยังไคอยู่ดอกบัดนี้ ก็มันมีไข่แล้วก็ปลากระป๋องกินได้อยู่บ่เจ้า
ยอมลูกเอ้ย ถ้าลูกหอยละกินได้ แม่น่ะยอม
ให้ผู้กินได้ให้ได้กิน เป็นกระเพาะบ่
ประเภทเครื่องดอง บ่ได้กินหยังจักอย่าง
ไข่กินได้อยู่ดอก ใส่ไข่เนาะ
ได้
เอา แนวใดแม่กินบ่ได้ก็ให้ลูกกิน <laughs> เปลี่ยนกัน ເອົາ ໂອເຄ ດຽວເຮົາຂໍຕົວກັບກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີແມ່ເດີ.
ຢູ່ດີ
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ເຊົາໄວໆເດີຫຼ້າກັນເດີ.
ໂດຍ.
ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິແວະມາຢ້ຽມໃໝ່.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກໍໄດ້ມອບເຄື່ອງມອບຂອງ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄວ້ໃຫ້ລາວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍຊິຂໍຕົວກັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍບໍ່ໄດ້ກັບດອກ ກໍຊິເອົາເຄື່ອງເຂົ້າທາງບ້ານສາວເມືອງຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າໄດ້ມາທາງນີ້ແລ້ວກໍຊິເຂົ້າໄປພຸ້ນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດສູ່ຄູ່ທຸກຄົນທີ່ໄດ້ສະໜັບສະໜູນ ແລ້ວກໍຊ່ອຍສົມທົບທຶນເຂົ້າມາໃນມື້ນີ້ເນາະ. ກໍຕ້ອງຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສຸກໃຈໄປຕະຫຼອດຊີວິດ ເຈົ້າໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍໃຫ້ກັບຄືນຫາເຈົ້າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ສາທຸເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ. ແລ້ວກໍກ່ອນຊິຈາກລາກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງຂໍຝາກຊ່ອງໝູ່ຂອງບ່າວຕຽງເອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືໝູ່ສະໜິດກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເພິ່ງເປີດຊ່ອງໃໝ່ ກໍຄືຊື່ຊ່ອງກໍຄືບ່າວຈັນ Channel ເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຕຽງຊິຂຶ້ນຊ່ອງໄວ້ໃຫ້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກັບໄປເປັນກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍເປັນຈິດອາສາມານຳກັນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍມາຊ່ອຍຍົກກະສອບຄົມກະສອບເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕຽງ ແລະ ບ່າວຈັນຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ.